โอเคทุกคนกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้รูปเกม Minecraft ก็คลิปพิเศษคลิปนี้ก็ ทุกคนได้ยินเสียงรถเมื่อกี้ช่างมันเถอะ ก็เป็นคลิปพิเศษเนาะเพราะบ้านพี่ไม่มีใครอยู่ แล้วพี่ก็ทำคลิปได้ เยี่ยมมากเลย กินไว้เถอะพี่ไม่คิดจะปลูกอยู่แล้วแหละ ใช่เพราะไม่มีใครอยู่บ้านเลย พี่ก็เลยทำคลิปได้ ถ้าได้ยินเสียงพวกนกก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะพี่นั่งข้างนอกบ้าน ร้อนข้างในบ้านไม่ร้อน เอ่อ อืม อร่อย น้ำผึ้ง ทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางเข้า โคตรมืดเลย โอเคเราเจอทางเข้าแล้วทุกคน นี่ไงทางเข้า ก็คลิปนี้เป็นแบบ พี่จะเปิดให้ทุกคนถามมาเลยเนาะว่าอยากถามอะไรก็ถามมาเลย เดี๋ยวพี่ตอบในคลิปหน้าแล้วกัน อยากถามอะไรก็ถามมาได้เลย คอมเมนต์ คอมเมนต์มาได้เลย โอเคไหม เดี๋ยวพี่ไปตอบคลิปหน้าแล้วกัน ตอบให้หมดทุกคำถามเลยแหละ ไม่ต้องห่วงหรอกว่าพี่จะไม่ตอบ พี่เป็นคนชอบอ่านเมนต์อยู่แล้วแหละ นอนแป๊บ เพื่อเราจะไปไอ้นี่กันตะลุยดันเจียน อันนี้โคตรอันตรายเลยอะที่รู้อะอาหาร รถมาแล้วแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคนรถมันไปแล้ว พอตอนไม่อัดคลิปรถแม่งไม่มา พอตอนอัดคลิปรถมา มาบ่อยด้วยนะ โคตรเชี่ยเลย มีนมด้วย มีถังน้ำ เดี๋ยวคิดว่าไม่ได้ยินนะ ไอ้แมงมุม ฮันแน่ โอ้แป๊บหนึ่งขอเซฟแป๊บ ต้องเซฟไม่งั้นตาย โอเค เซฟแล้ว ทำทอดดีกว่า จะได้สะดวกสบาย เฮ้ย creeper ดีนะไม่เป็นไรมาก ไม่รวมกันเฉย อ๋อ ในที่สุดก็เจอ dungeon แบบนี้สักที ไป มันจะมีตัวชื่อขวานอะมันโหดมากเลยทุกคน เนี่ยมันมาแล้ว เฮ้ยได้ emerald ด้วย มา มา คลิปเมื่อเช้าคลิป Call of Duty ก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรเลย เพราะง่วงอ่ะอ้วกวักวากอะง่วงง่วง ก็เพิ่งตื่นมาแล้วก็ทำเลยอ่ะ ตื่นมาแล้วทำมันก็อืมมันประมาณนั้นแหละ มันมึน ง่วงง่วงสุดๆตอนนั้น เพิ่งตื่นมาเออเยอะอะไร <laughs> ตื่นมาแบบ เออช่างมันเถอะก็คือตื่นมาแต่แบบ คือมึนนั่นแหละ โอ้จะตายจะตาย โอ้ย ไม่ไม่ ชิบชิบแล้วชิบตาย เอือ ตายโคตรโง่เลย <laughs> ตกจากที่สูงตาย ดีนะที่เซฟเอาไว้ ไม่สนแล้ววิ่งวิ่งว่าติดอะไรเนี่ย วิ่ง ขอของฉัน ไปถ่ายไปแล้วทุกคน จำได้ว่าแถวๆนี้ เอ้ยเอ้ย ไม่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  เออโอ้ มันติดเอ้ย มาดิมาดิโอ้ยจ้า เมื่อกี้มันความหน้าให้เองอะทุกคน โอ้ยมาดักเลย ไอ้เวยเลย ขวานก็ไม่ดอก โอ้ยมาตีได้ไกลเนี่ยไอ้เหี้ย เริ่มแหลกแล้วนะ เดี๋ยวคอกูหาย ไม่ขอขอแชทนะ ถ้าหายนี่คือแบบโอ้ จบเลย หายร้องจริงด้วย หลบไปไอ้เวร กูได้ขวาแล้ว โอ้ยมันตีไม่ได้อะ เกมหมดแม่งเลย มันตีแรงใช่ป่ะเลยขวานเหล็ก ตัวละครดำมากตัวนี้ บุดูตีดิครึ่งหลอด เฮ้ยเดี๋ยววางบล็อกทำไม นี่แหละ เกือบตาย ตายไปหลายรอบมากอะ เฮ้ยตาย มันมาจากไหนวะ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย กรงสปาไม่มีนะ ใครเข้าแมปกูมาวะ ไม่มีนี่หว่า มันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย มันมีแค่สามตัวถ้าจำไม่ผิดอะ ดูวิธีแล้ว ของของ ของรักของข้า โอ้ย <laughs> โอ้ไม่ใช่แบบนี้ดิ ตายหลายรอบมากกว่านี้ ไม่มีโล่แล้วแบบดูกากไปเลยอะ วางแผนของพี่ก็คือต่อบล็อกแล้วก็ ตีมันทีละตัวทีละตัว ลงมาดีแน่จริงอะ มีแม่มดด้วย เกลียดที่สุดเลยแม่มด โดดไอ้เหี้ย พี่ขอขึ้นไปเอาของก่อนทุกคน ไปตัดไปตอนที่นี่เลย มาถึงแล้ว กว่าจะมาถึงหรือ โอเคทุกคนมาดูของในกล่องนี้กันว่าจะคุ้มหรือเปล่า เฮ้ยไม่คุ้มเลย ใช้ได้อยู่อะมีขวานเพชรอะ ขโมยไม่ให้หมดเลย กว่าจะขึ้นมาถึงเกือบตาย ตายโคตรเร็วอะดู เฮ้ย โคตรหัวร้อน แล้วหมวกแตกไปเลยอ่ะ เฮ้ย มานี่ดิ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว อ้าว อ้าว ไม่รู้ กูไม่เล่นไม่เล่น กูเลิกเล่นแล้ว ก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับวันหน้าจะมีอะไรครับผมบ๊ายบาย ไปแล้ว ไม่เล่นแล้ว